คุณเรืองศักดิ์ยืนนั่งคู่ผมนี่ ข่มผมเลยนะหล่อแม่คุณเรืองศักดิ์ครับเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
ครับ
ชีวิตต้องรู้แล้วเดินทางไปไปมาเป็นมากี่ปีแล้วครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับ
ครับ เอ่อผมเป็นประมาณหกหกปีได้ครับพี่
หกปีนะครับ
ประมาณห้าหกปีครับพี่ครับ
ครับ มีเริ่มรู้ตัวเมื่อไหร่ว่ามีอาการภูมิแพ้อาการเป็นยังไงฮะ
ภูมิแพ้ ตอนแรกตั้งแต่ผมเป็นเนี่ยตั้งตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมครับจะเป็นเกี่ยวกับเป็นต่อมทอนซิลอักเสบก่อน
ฮะ เป็นเด็กๆเลย
ครับคือแต่ตอนนั้นเนี่ยอาการมันยังไม่บ่อยคือนานๆเนี่ยจะเป็นต่อมทอนซิลทีแต่ว่าพอเป็นแล้วมันก็ไม่ค่อยหนักเออไม่ไม่ค่อยคือไงไม่ค่อยบ่อยแต่หนัก
ฮะ อืม อืม
นะครับแต่พอเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็เริ่มเริ่มแบบพอมี ปาร์ตี้กับเพื่อนๆ
อ่าดื่ม
อ่าทีนี้ <coughs> มันเริ่มร่างกายมันเริ่มใช้ แล้วไง
ครับ
เยอะเยอะมากเลยนะครับอาจารย์ทีนี้
ฮะ
พอเป็นพนักงานต้อนรับนี่คือแทบจะ เหมือนกับว่าทรมานมากเลยครับ
มันยังไงฮะ
คือเวลาไปบินเนี่ยบางที ผมก็ต้องฝืนขึ้นไปบิน
เออ
เนื่องจากว่าเป็นหวัดมันจะต่างกับตอนอยู่บนตอนอยู่ข้างล่างนะฮะ
อืม อ่าไม่ได้ทำงาน
คือเวลาลดลดระดับเนี่ยเครื่องบินลดระดับเนี่ย
ครับ ครับ
หูเนี่ยมันจะคล้ายๆถ้าใครเคยขึ้นนะแล้วเป็นหวัด
ฮะ
มันจะเหมือนกับ หูจะไม่ได้ยินอื้อแล้วจะเหมือนจะแตกเลยใช่ไหมครับทีนี้ทีนี้ทีนี้เนี่ยครั้บผมเคยเป็นหนักที่สุดเนี่ย
อื้อเลยฮะ ฮะโอ้ โอ อืม
หูนี่เลือดเลือดออกจากหู
โอ้โห
ออกมาเนี่ยออกกระทั่งออกปากออกจมูกเลย
โอ้ไม่ตกใจเหรอ
ตอนหนักตกใจครับผมก็เกือบไม่ได้คือตอนนั้นผมหยุดไปครึ่งเดือนนะครับไม่ได้บินเลยเพราะว่า
ครับ โอ้
หนักมากทีนี้ผมก็เลยแบบจะทำยังไงดีจะลาออกหรือไม่
อืม
เคยหนักๆก็ เอ่อใช้เซสเตอรอยด์ครับที่ที่อาจารย์เคยบอก
ใช้ใช้ใช้ยังไงฮะ
ก็ผมไปหาหาคุณหมอนี่แหละครับที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
ทาน ครับ
ก็ก็บอกคุณหมอว่าพรุ่งนี้ผมมีไฟล์ต้องบิน
อืม
ทีนี้เขาก็ส่องดูแล้วเนี่ยเปิดจมูกเปิดโพรงจมูกเปิดดูคอเขาก็บอก
อืม ครับ
นี่เป็นขั้นค่อนข้างหนักนะรุนแรงเลย
อืม
แต่ว่าแทนจริงๆเขาก็สั่งให้ผมหยุดได้แหละแต่ว่าเอาเราสเตียรอยด์ไปทานดูอะไรเงี้ย
อ่า
พอใช้ไป
ตอนนั้นรู้ไหมเจ้าสเตียรอยด์มันผลเป็นยังไง
ไม่ไม่ทราบผมไม่ไม่ทราบเลยผมก็ทาน
รู้ว่าอยากหายอยากดีขึ้น
รู้ว่าอยากมันต้องทำงานแล้วอะไรเงี้ยอ่าใช่ไหมฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวเนี้ยผมก็
ต้องทำงานแล้วอ่าฮะ ครับ
พอเริ่มทานเนี่ยมันจะสังเกตเห็นว่ารู้สึกร่างกายเรามันอดทนได้มากขึ้นอ่ะ
อดทนยังไง
ยังไงแบบว่า
มันยังไงฮะ
นอนดึกเจออากาศ
อ่า
ต่อมทอนซิลเจ็บ ก็จากที่เอ๊ะเดี๋ยวก็เจ็บอีกแล้วกับก็เอ๊ะเริ่มดีขึ้นแต่
ฮะ แล้วที่ที่บอกว่าเวลาเครื่องบินลดระดับลงมาที่มีปวดหูอื้อเยอะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นไหมฮะ
ฮะ อ่าครับผม ไม่ไม่เป็นแล้วฮะเพราะว่าคือจริงๆหลักๆมันจะเกิดจากการเป็นหวัดนะครับ
เออไม่เป็น เป็นหวัด
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปอีกท่านเลยครับเดี๋ยวขอให้อาจารย์ตอบคำถามทีเดียวครับ คุณสุดใจเพ็งรัตน์นี่ผมสัมภาษณ์ผมก็โอ้โหมีใครเป็นอย่างนี้บ้างเส้นก๋วยเตี๋ยวยังแพ้เส้นบะหมี่ก็แพ้
แพ้ แพ้ทุกอย่างเลยค่ะ
เดี๋ยวอาการที่ว่านี่มันเริ่มเป็นมากี่ปีแล้วฮะ
เริ่มน่าจะสามสี่ปีอะค่ะ
มันมีอาการอะไรบอกเป็นสัญญาณบ่งบอกตอนแรก
ทีแรกทีแรกแบบไปกินเลี้ยงปีใหม่กินมะนาวอะค่ะเอ๊ะทำไมเราหนาวเป็นไข้
มะนาว กินมะนาวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันน้ำมะนาวหรือมะนาว
น้ำมะนาวเลยอ่ะแบบว่าเราอาจจะจิ้มอะไรอย่างเงี้ยเขาทำน้ำจิ้มเอ๊ะทำไมเราเป็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม เป็นไข้ตัวร้อน
แล้วทีนี้ก็ไปกินน้ำส้มที่แบบใส่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
พริกดอง
ยิ่งเป็นใหญ่เลยทีเนี้ย
ไม่เป็นนะเป็นไข้
เป็นไข้ขึ้นมาเลยนะคะแล้วเจ็บเท้าลงไปเลยบางทีขากรรไกรข้างแข็งอ้าปากไม่ขึ้น
อ๋อ แข็ง อืม
เอ๊ะเราเป็นอะไรก็ใช้น้ำร้อนนะ
อืม
น้ำร้อนประคบก็ไปหาหมอเขาบอกว่าทีหลังแพ้อะไรก็อย่าไปกินมัน
อืม
กินข้าวกับเกลือแล้วนะ
อืม
หมอยังบอกว่าแพ้อะไรก็อย่าไปกินมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนที่เหลือตน
เหลือกินข้าวกับเกลือแล้ว
ที่สุดใจทานข้าวเกลือแล้วอ้าวเพราะอะไรเพราะอะไรอ้าวก็ตอนนั้นเริ่ม
กินข้าวกับ กินอะไรไม่ได้เลย
นะ
ทีนี้คุณหมอเขาก็ให้ยาแก้อักเสบกับแก้ปวด
ครับ
แล้วให้ยาโรคกระเพาะมาด้วย
อ้าวทำไมฮะ
คงจะเป็นยาแรงมากเลยกินก็หายหมดทั้งตัวเลย หายเจ็บหายอะไร
อ๋อเหรอกี่วัน
และที่
กินปุ๊บกี่วันฮะหาย
กินไปหาหมอสี่ครั้งถึงหายนะ
อ่า
ตื้อตื้อรักษา
อืม
เพราะว่าเขาจ่ายยากระดูกมาก็ไม่มีอะไรดีขึ้นก็ไปกินยาแก้เส้นอ่ะหมอเขาบอกสันนิษฐานว่าเป็นเส้นอักเสบ
อืม อืม อืม
ทั้งตัวอ่ะ
ครับ
มากินก็หาย
อืม
ทีนี้พอเราหายเสร็จเรากลับไปกินอาหารอย่างเก่า
อืม
รู้สึกจะเป็นแกงใต้ใส่สตอเงี้ยโอ้โหเจ็บขึ้นมาเลย
อืม เจ็บคืออะไรฮะ
เจ็บเจ็บทั้งตัวเลย
ปวด เป็นไข้ด้วยไหมครับ
เป็นไข้แล้วคางค่ะไอ้ตรงนี้ขากรรไกรแข็งเลย
โอ้
หยุดเลยทีเนี้ย
อืม
ขอบมือนี่ดำหมดเลยนะคะ
อืมทำไมคิดว่าเป็นโรคนั้นนะทำไมคิดเป็นโรคนั้นนะมันดำหมดเลย
หลังมือนี่ดำหมดเลย เนี่ยขอบเนี่ยดำไปหมดเลยหลังมือก็ดำเดี๋ยวนี้มันก็ดีขึ้นแต่ก่อนฝ่ามือดำเลยนะ
ตอนนี้ไม่ดำแล้วเนาะ ครับ ฮะ ฮะดำค้ำเลย
ค้ำเลย
ฮะไปหลายอย่าง
ไปฝังเข็มไปอะไร
เป็นไงฮะ
มันไอไอพวกเส้นเนี่ยมันก็ดีแต่ไอโรคเราเป็นมันไม่หาย
อืมอืม
แล้วทีนี้ก็ไปนั่งแท็กซี่นะเวลากินของผิดเนี่ย
อืม อืม
ลงไม่ได้เลยนะ
เพราะ
มันเจ็บ
อ๋อมันเจ็บหมด
เจ็บไปหมดเลยเจ็บอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเจ็บไปหมดเลย
ทีนี้ก็บอกแท็กซี่อย่าเพิ่งออกรถนะป้ายังเดินไม่ได้
อ่า
รอก่อนแป๊บนึง <laughs> เป็นเนื้องอกในมดลูกสี่ที่ด้วยนะเดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนนี่เหรอ
เดี๋ยวนี้ยังเป็นอยู่
ฮะ
หกเดือนเขาตรวจทีใช่ไหมตรวจเจอแล้วเขานัดอีกหกเดือน
ครับ แล้วเป็นไงฮะ
ตัดสินใจตั้งนานเหลืออีกยี่สิบห้าวัน
เออ อืม
เห็นคุณแต้วพูดในวิทยุ
อืม
เลยสั่งอาหารเสริมมามากิน
อืมอืมอืมแหมมันพอสั่งยาอ่าไม่เป็นไรครับอ่าครับว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
แล้วทีนี้พอไปตรวจ
อัดสร้างบิม อืม
ปรากฏว่าเนื้อเนื้องอกมดลูกไม่โตขึ้น
อืม เออ
น่าจะลดเป็นบางส่วน
อาจารย์ครับทั้งสองท่านภูมิแพ้คล้ายๆกันแต่ท่านหนึ่งแพ้อาหารหลายอย่างแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอีกท่านหนึ่งจะพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับเรื่องของทอนซิลอักเสบอาจารย์ครับ
สำหรับน้องชื่ออะไรนะ น้องต้น ค่ะอันนี้ก็คงจะเหมือนกับเมื่อตะกี้นะคะเพราะว่าตัวเองก็เป็นภูมิแพ้มาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมฮะพอไปทำงานเจอมลภาวะอะไรต่างๆมันก็อาการเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ พอมากินบิม อันนี้ก็อย่างที่บอกอะค่ะพอมาใช้บิมนี่ก็คือปรับ ร่างกายให้พร้อมกับที่จะต่อสู้กับทุกอย่าง เพราะฉะนั้นอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับการเป็นหวัดเนี่ยนะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับ ระบบหลายระบบ
ครับ
เพราะว่าเราเป็นหวัดอักเสบที่คอก็จริงแต่อย่าลืมว่าช่องปากคอหูจมูกและตามันทะลุถึงกันหมด
อืม ครับ
พอทานบิมเนี่ย บิมจะไปทำให้ร่างกายปรับสภาพภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นนะคะ
อืม
เมื่อปรับสภาพภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าร่างกายเราทุกวันเนี่ยที่เรามีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระบบภูมิคุ้มกันอย่างเดียว
ฮะ อืม
นะถ้าภูมิคุ้มกันดีเราจะไม่เป็นอะไร
ครับ
แต่ถ้าภูมิคุ้มกันบกพร่องเมื่อไหร่
ครับ
โรคทุกอย่างมันจะตามมาถามหาอยู่เรื่อยๆนะฮะ
ครับ ครับ
สำหรับของ
สุดใจครับ
คุณพี่สุดใจนะคะ เข้าใจว่าน่าจะแพ้ผงชูรสนะเพราะว่าผง ผงอะไรนะที่ประกอบอาหารนะนะคะ
ใส่กันทั้งหมด
พวกพวกนั้นนะเขาจะใส่ผงชูรสหมดแม้กระทั่งน้ำปลาซีอิ๊ว
อืม เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ครับ
มีหมดนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่อาจจะเป็น ถ้าเป็นเส้นหมี่มันมีกลูเตนเนาะมันก็แพ้ได้กลูเตนแต่ว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาใส่อะไรมั่งนะคะ
อืม
แต่ถ้าแพ้ก็อาจจะมันมีมันมีเหมือนกันที่น้ำมันที่เขาใช้ทาอะไรพวกนั้นหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้แพ้เส้นก๋วยเตี๋ยวแพ้น้ำซุปอะไรพวกนี้
แพ้น้ำซุปมากกว่ามั้งไม่ใช่แพ้เส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมฮะ
อืมเหมือนบอกว่ามีน้ำซุปข้าวมันไก่ใช่ไหมเคยไหม อ๋อสังกะโดด
อ๋ออาจจะใส่สารกันบูด
อ๋อ
อันนี้ก็อาจจะแพ้ได้นะฮะ
ครับ
ค่ะค่ะ แพ้จนเป็นไข้นะคะคือเวลาเราเกิดอาการแพ้เนี่ยมันจะมีการหลั่งสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบขึ้นมา เวลาเกิดการอักเสบเนี่ยมันก็จะไปทั่วร่างกายใช่ไหมฮะ
ครับ
สิ่งที่หลังจากเกิดการอักเสบและสิ่งที่ตามมาก็คืออาการปวดและอาการไข้อันนี้มันไปด้วยกันถ้าเกิดการอักเสบเมื่อไหร่ก็จะมีปวดและไข้ตามมา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น สังเกตดูว่าทุกคนแม้กระทั่งเวลาเป็นไมเกรนเนี่ยนะคะบางทีจะปวดไปทั้งตัวก็มีไม่ใช่ปวดอย่างหัวอย่างเดียว
อืม อืม
หรือว่าเป็นข้ออักเสบเนี่ยมันก็จะปวดไปทั้งตัวเหมือนกัน
ครับ
นะคะอันนี้อันนี้เป็นสิ่งตามมาเสมอแล้วก็มีไข้ถ้าเราไปจับดูบริเวณที่อักเสบเราจะรู้สึกอุ่นๆนะคะ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วจากแล้ว ร่างกายเริ่มขยับได้จากเมื่อก่อนซ้อนมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ลงแท็กซี่ไม่ได้ทำไมเดินเหินได้คล่องเพราะอะไรฮะ
ค่ะ เปิดน้ำกินไม่ได้เลยเออแล้วบอกบอกว่าฝ่ามือดำด้วยใช่ไหมฮะ
อ่าเปิด ครับ
ฝ่ามือดำด้วย ค่ะอันนี้มันบอกถึงการไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดี
อ
นะคะ
ืม
ค่ะมันมันเหมือนกับว่าเพราะว่าร่างกายเรานี้ส่งเลือดแดงออกไปเลี้ยงใช่ไหมฮะแล้วก็เลือดดำไหลกลับ
ครับ
อันนี้มันบอกเหมือนกับว่าการไหลกลับของเลือดดำมันทำได้ไม่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ฝ่ามือคล้ำไป
อืม ครับ
นะฮะ มีอะไรอีกบ้างนะอาจารย์จะเพิ่มอะไรเชิญก่อนฮะ
เอ่อซิส
ไม่มี
อ๋อที่เป็นซิสนะฮะ
ฮะ
ที่เป็นเนื้องอกที่ที่มดลูกซึ่งอันนี้เรามีประสบการณ์จากหลายท่านมาแล้วนะฮะว่า
สี่แห่งสี่สี่จุด
ซิสเนี่ยตอนนี้ก็อาจารย์พิเชษจะบอกเสมอว่าเรื่องเด็กๆนะฮะ
อ่า
มันจะค่อยๆหายไปหายไปนะฮะค่ะ
อ่า เรื่องเล็กเลยครับ
สาเหตุที่มันหายไปก็ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเมื่อร่างกายมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี มีเม็ดเลือดขาวที่แข็งแรงมีจำนวนมากพอนะคะเม็ดเลือดขาวติดอาวุธแล้วมันก็ไปจัดการกับสิ่งที่แปลกปลอมของร่างกายได้
Operation บิม หรือ Balancing Immune เนี่ยนะครับ คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาของคณะนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้นำสารสกัดสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืช มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ แล้วทำให้ร่างกายสามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เพื่อดูแลความผิดปกติต่างๆในร่างกายได้ ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยา จึงไม่ได้ไปรักษาอาการผิดปกติในร่างกายโดยตรง แต่ไปสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล แล้วร่างกายก็แก้ไขอาการเหล่านั้นได้เองตามธรรมชาติ